ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ พบกันหลังหวยออก วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ครับงวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่ผ่านมาเข้าสู่ตัวบวก เข้าสู่ตัวบวกนะครับ ตัวนี้คือตัวบวก สีแดงคือบวกหลักร้อย อันนี้คือบวกหลักสิบ ตัวนี้คือบวกหลักหน่วย110หน่วยนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมา แล้วก็นำเลข5นำเลข5หลักสิบที่ผ่านมา951 51นำเลข5มาบวก บวก9บวก4บวก3บวก2บวก7บวก0ก็ลงไปตามนั้น ตัวอย่าง เลข5บวกหลักสิบ คือนี้คือตัวบวก5บวก9ก็จะเป็น4 5บวก4ก็จะเป็น9คือตัวที่มันเข้า5บวก3ก็จะเป็น8 5บวก2ก็จะเป็น7ตัวนี้ เอา5มาบวก7ก็จะเป็น12เอาแต่หลักหน่วย เลข2 5บวก0ก็เป็น5ตัวอย่างที่มันเข้า ต่อมาก็เอาหลักหน่วยเลข1มาบวกหลักหน่วย นี่คือตัวบวกหลักหน่วย1บวก0ก็จะได้1ตัวนี้1บวก4ก็จะได้5 1บวก6ก็จะได้7 1บวก9ก็จะได้0คือตัวที่มันเข้า1บวก 3ก็จะได้4 1บวก5ก็จะได้6ปรากฏว่า หลัก10เข้านะครับ90เรียกมันออก990ก็เข้านะครับ อ่ะ ก่อนที่จะ ไปดูงวดที่จะมาถึง ก็ มาดูคำเตือนสักแป๊บหนึ่ง ตามกฎระเบียบ ของ YouTube คำเตือนตัวเลขเป็นการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้วเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทางช่องไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลข ก็คือความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ว่าจะมาในงวดนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ จากช่องเวียงแก่น Channel ไปดูตัวที่จะมามีตัวไหนมั่ง มาช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันตัดสินใจ คาดคะเน คาดเดาว่าจะมาตัวไหนไปดูกันเลย อย่างงวดเนี้ย <coughs> แล้วก็มันออก990แล้วก็เอา9มาตั้ง แล้วก็เอา9มาตั้งแบบนี้ปืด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 เฮ้ยผิดหรือเปล่าเนี่ยผิดไปหน่อยนะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะยาวนะ เป็นปีปี2 ปีเหมือนกันแหละ เดี๋ยวถ้า ปี2 ปีมาถ้ามันไม่เข้าเราก็เริ่ม ปรับปรุงสูตรใหม่ช่วงนี้ยังใช้ได้อยู่หลายเดือน เป็นปีปี เอามาดู90ตั้งเอา9 9ไปบวก9บวก9ก็เป็น18เอาแต่หลักหน่วย9บวก4ก็เป็น13เอาแต่หลักหน่วย9บวก3ก็เป็น12 9บวก2ก็เป็น11ที่มาร์กสีแดงคือความน่าจะมา <laughs> มาหลายตัว ช่วยกันคิดช่วยคำนวณนะ เดี๋ยวเราก็มา ว่ากันอีกทีสนทนากันอีกทีหนึ่ง ถัดไปก็9บวก7แล้วก็เป็น16เลข9นะฮะลง3แต้มก็จะเป็น6มันก็น่าจะมา ตัวใดตัวหนึ่ง9กับ8ก็เป็น10เฮ้ย9กับ7ก็เป็น16ถ้า9กับ0ก็มาตัวเดิม9ต่อไป เลข0เลข0มาบวกหลักหน่วย หลักหน่วยมาบวกหลักหน่วย ในเมื่อหลักหน่วยมันเป็น0 0บวก0ก็คือ0 0บวก0บวก4ก็คือ4 0บวก6คือ6 0ก็คือเอาตัวนี้ลงเอาตัวนี้ไปลงเลย เพราะมันเป็น0ก็0 4 6 9 3 5 0 4 6 9 3 5หลักหน่วยน่าจะมา0ถ้าคือ4แต้มก็เป็น4ถ้าลง4แต้มก็เป็น6ถ้าลงแต้มหนึ่ง ก็เป็น9ถ้าขึ้น3แต้มก็เป็น3สวยมากนะถ้าขึ้น3แต้มใน0ขึ้น3แต้มสวยมากเลย ถ้าขึ้น5แต้มก็เป็น5แต่ขึ้น3แต้มนี่สวยมากเลยนะ สูตร เซียนน้อยพารวย เอาหลักหน่วยบวก3คงที่ก็จะได้3 4 5นี่คือตัวเด่นบน แต่เขาไม่ได้ระบุว่าหน่วย10เป็นหน่วยเป็น10คือมาได้ทั้งหน่วยทั้ง10ทั้งร้อย3ตัวเนี่ยมาได้ทั้งหมด แต่ส่วนมากมันจะเข้าหลักหน่วยเราก็เลยมาเล่นหลักหน่วยว่า3 4 5เวลาจับคู่ออกมาแล้ว คอยดูนะครับ80 84 86 89 83 85จับแบบพวกกันหมด ก็คือตัวนี้80 84 86 89 83 85ก็คือจับคู่หัวต่อไปก็เอาหลักสิบมาจับ80 84 86 89 83 85คือตัวนี้ ทำไมก็3เนี่ย30 3 30 34 36 30 34 36 39 33 35ต่อไปก็เลข2ที่2มาบวกกัน20 24 26 29 23 25ก็คือตัวนี้ จนมาถึง25ต่อไปเอาเลข หลักสิบเลขหนึ่งมาบวกทุกตัว มาจับคู่ทุกตัว10 14 16 19 13 15คือตัวนี้ ต่อไปเอาเลข6มาจับคู่หลักหน่วยทุกตัว60 64 66 69 63 65ตัวนี้ ต่อไปเอาเลข9มาจับ90 94 96 99 93 95ก็คือตัวนี้ แต่เพราะว่า 9 มันมาแล้วมันน่าจะไม่มาแล้วนะ ก็แบบที่แล้วเนี่ย แบบที่แล้วผมก็เล่นเป็น อะไรเลข 9 เลข 7 เลข 4 กะว่ามันจะมา ไม่ได้เลข 9 เลข 9 มันมาแล้วมัน 951 ผมกะว่ามันจะมาเลข 7 เลข 5 เลข 8 ปรากฏมาตัวเดิม ถ้าไม่งั้นผมเจอแล้วเมื่อวานเนี่ย ผมไม่ได้เล่น2ตัวเมื่อวานไม่ได้เล่น2ตัว เล่น3ตัว มันก็เลย พลาดไปถ้าเล่น2ตัวก็ได้ละ ไม่มีกระตังลงทุนเยอะ ถ้าเล่น2ตัวก็ต้องลงทุนเยอะ ถ้าเล่น3ตัวค่อยชัวร์เนี่ยถ้ามันเข้าก็ได้เยอะถ้ามันไม่เข้าก็เสียน้อย <laughs> อะไรประมาณนั้น ครับมาดู ถ้าชอบ เซียนน้อยสุดเซียนน้อยพารวยเอามาทำหลักหน่วย มาจับคู่กับของเวียงแก่น Channel มันก็จะได้ แบบนี้ 3 4 5นี่คือจับคู่ไปหมดนะครับ มาดู 3 4 5 ใช้หลัก2เลข2แทนหลักหน่วย มัน990ใช้เลข2แทนหลักหน่วยคงที่ตลอด <coughs> ก็เป็น290บวกอะไรให้ลงเลข3บวกได้3 4 2ถ้าบวกได้3 4 0มันลงเลข1เลข1เนี่ย ถ้าจะให้มันลง3ก็ต้องเลื่อนไปอีก2แต้มก็เป็น3 4 2 1 2 3ทีนี้ก็เลื่อนเข้าไปอีก2แต้มก็เป็น3 4 2 3 4 2มันถึงจะลงหลักหน่วยเลข3ก็ส่วนมากมันจะมาตัววงกลมเนี่ยส่วนมากมาบ่อยที่สุดเลข5กับเลข3เนี่ยมันจะมาผมก็เลยเน้น53 33 23นี่ก็มาตัวนี้ก็มาบ่อยมาเหมือนกันแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ก็เตรียมมางั้นแหละ เขาเป็น53 33 23ถ้ามา4ล่ะ ของเซียนน้อยพารวยมันออกเลขเด่นของเซียนน้อยพารวย3 4 5มาเลข4ก็ส่วนมากมันจะมาเลข5กับเลข3ก็จะเป็น5 4 3 4ถ้ามาเลข5ล่ะ มันจะเป็น5 5 3 5ถ้ามาเลข6ล่ะ ส่วนมากมันก็จะเด่นตัวเนี้ย มันจะออกบ่อยออกบ่อยคือสองตัวนี้ ตัวนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันตัวนี้ก็มาบ่อยเหมือนกัน แต่สองสู้สองตัวนี้ไม่ได้มาบ่อย ก็จะได้56 36 86ตัวนี้มี3ตัวมี3ชุด อันนี้ก็คือเลข5ชนนี่คือเลข8ชน ก็สบายไปเลยตัวนี้มี3ตัว56 36 86ไปดูจับคู่อันนี้ดูตัวนี้มาละ เสียน้อยพารวยบวก เวียงแก่น Channel เอา มาดูถ้าหลักหน่วยมาเลข3อย่างที่ว่าเมื่อกี้ จะเพื่อจะมาช่วยกันคิดช่วยกันคำนวณนะช่วยกันตัดสินใจ ผมไอ้มากๆก็นี่คือสรุปว่าเนี่ย53 33 23 13 63จะทำมา4ล่ะ ก็8 4 3 4นี่ความชอบของแอด36ทำมา6ก็มี36ช่วยกันคิดอันนี้น่าจะไม่มาเลข9น่าจะไม่มา เลข9เพราะมันมาแล้ว ไม่ใช่แบบหลักร้อยงวดเดียวนะ นี่คือตัวบวกนะครับเนี่ยเขาตัวบวกพอเรียกออกตัวบวก ผมไม่ได้ลงไอ้2ตัวล่างให้เนาะตัวบวกอะ งวดที่แล้วมันเข้าแต่ เลข1นะงวดที่แล้ว เข้าแต่เลข1หลักหน่วยไม่เข้า มันไม่ได้ผิดทุกงวดไม่ได้ถูกทุกงวด ถูกผิดผิด เอาแคปหน้าจอเข้าไว้ไม่เข้าใจตัวไหนก็ย้อนดูคลิป14 นาทีครึ่งโอ้ย14 นาทีทุกทีเลยทุกคลิปเลย เอาเข้าไปดู ตัดสินใจเอาจับคู่ไว้ให้แล้ว เซียนน้อยพารวย0บวก3คงที่ก็ได้3 4 5เดินไป3แต้ม3 4 5มาบวกกับไอ ของ เวียงแก่น Channel ที่ว่านี่แหละ3 4 5มันมีอะไรมั่งก็คือมีตัวนี้ บวกลงมาคือมีตัวนี้ที่ว่าความบ่อยในการออกตัวเนี้ย5 3 8นี่ความบ่อยในออกแต่นี่บวกออกบ่อยมาก ถ้ามา4ก็คือตัวนี้ ถ้ามา5คือตัวนี้ถ้ามา6ก็คือตัวนี้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ย้อน หน้าจอดูคลิปหน้าจอ เอา15 นาทีแล้ว15 16 นาทีแล้วเนี่ย ขอบคุณมากครับ เพื่อนสมาชิก ที่ติดตามห้องเวียงแก่น Channel ทุกท่านทุกคนนะครับเวียงแก่น Channel ก็ขอขอบคุณมาก